Toyota Crown คันนี้นะครับ ก็ติดเป็นตัวของฟิล์ม Solar Gard เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดเป็นตัวของ Black Phantom ซึ่งใช้เซรามิกถึง ห้า ชั้นด้วยกันนะครับ บานหน้านะครับ ลูกค้าใช้อยู่ที่ บี พี เอช สามสิบ หรือเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบคันนะครับใช้เป็น บี พี เอช สิบห้า หรือเทียบเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าวันนี้นะครับ ฟ้าปิดฝนใกล้ตกแล้วนะครับ แปลว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างครึ้มค่อนข้างมัวนะครับ เวลาเราติดฟิล์มเข้มๆไปแล้วจะเป็นยังไงเราลองไปดูกันครับ ข้างในรถนะครับ จะสังเกตได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใสเคลียร์มากๆครับ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เหมือนไม่ติดฟิล์มเลย เมื่อกี้อยู่ข้างนอกนะครับ มืดมากๆ เดี๋ยวผม อันนี้ข้างในนะครับ อันนี้ข้างนอกครับ ถามว่าฟิล์มตัวอื่นๆทำได้ไหม มืดนอกสว่างในทำได้หลายตัวครับ แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ตั้งแต่ระดับกลางถึงบนทำได้หมด แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความใสเคลียร์ของตัวฟิล์มจะไม่เท่ากันนะครับ ความใสเคลียร์จากของฟิล์มมาจากไหน มาจากเทคโนโลยีในการผลิต เทคโนโลยีในการผลิตนะครับ ยิ่งดีคุณภาพฟิล์มยิ่งสูง กันความร้อนก็ยิ่งสูงนะครับ แม้จะติดใสก็กันความร้อนได้ยอดเยี่ยมนะครับ นี่นะครับ เหมือนไม่ติดเลยเนาะ เวลาเราอยู่ข้างในเนาะครับ ถ้าเราอยากได้ฟิล์มดีๆสักตัว Solar Gard เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ รับประกัน แปด ปีดูแลกันยาวๆนะครับ แถมเป็น International Brand หมายความว่ามีอยู่ในทุกหลายๆประเทศในทั่วๆโลกนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ ที เอส อี อาร์ เขาวัดจากแลบในอเมริกา แล้วก็ได้คุณภาพสากลอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะสำหรับฟิล์มเซรามิกนะครับ ที เอส อี อาร์ หรือ Total Solar Rejection เราสามารถดูได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ แต่สองอย่างที่ต้องคำนึงถึงก่อน ก่อนที่จะดู ที เอส อี อาร์ หนึ่ง คือเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปลว่าน่าจะต้องระระมัดระวังในการดูครับ แต่ถ้า ถ้ามันเกินไปแล้วเนี่ย เราต้องคำนึงไว้ก่อนว่าฟิล์มอย่าง V คูณราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยเจ็ดสิบ กันได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องน่าสงสัยแหละครับว่าฟิล์มราคาถูกกว่าทำไมกันความร้อนได้ดีกว่า อันนี้เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนสองนะครับ มีคำใต้ๆบรรทัดไหมครับ ดอกจันว่าวัดจากแลบนะครับ ในอเมริกาไหม หรือมีสถาบันในการรับรองไหม อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าถ้ามีสถาบันในการรับรองก็เชื่อใจได้นะครับ เวลาเราจะใช้งานฟิล์มนะครับ เราติดใหม่ก็จะมีโลโก้แบบนี้ติดให้กระจกใช้ไม่ได้เจ็ดวันนะครับ ให้สีที่เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนลายฟิล์มที่มันเป็นแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเจอแดดเจอความร้อนนะครับ ตัวของเขาก็จะยุบลงไปเองนะครับ เราลองมาดูอีกจุดหนึ่งที่เวลาถ้าเราติดฟิล์ม Solar Gard แท้เขาก็จะให้ Solar Gard ตัวนี้มาให้ นี่โลโก้แบบนี้สวยมาก ลองดูได้เลยครับรถจำนวนมากยิ่งรถดีๆ ยิ่งรถไฟฟ้าก็จะมีนะครับยี่ห้อของ Solar Gard แบบนี้อันนี้ก็ขอบคุณโอกาสดีๆอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าให้โอกาสนะครับผมครับ